มื้อนี้ก็เลี้ยงหลานครับ กวยหลานครับ หนูชื่ออะไรครับ
ยิ้มหวานเร็ว
เหลนน้อยครับ เหลนน้อย
เห็นตัวใหญ่ไทยแล้ว แล้ว
อัน ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มสวย
ยิ้มหวาน
ๆ พู้นน่ะ ยิ้มหวานหยังคือบ่เห็นตา เบิ่งหน้าตาสิไปได้ ตาเมือได้เด้บัดนี้
ยิ้ม
อ่ะ ทุจ้าก่อน
สวัสดีจ้า ทำสวยๆ อย่าเดินเข้าไป
<laughs>
กลัวย่านกล้องเจ้ามันสิย่างเลย สวัสดีจ้าก่อน นั่งลง เอา สวัสดีจ้า
ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อน
จ้า จ้า สวยๆ เร็วๆ เดี๋ยวตาสอไม่ถ่ายนะ
เหลนน้อยครับ อันนี้ จ้า จ้า โอ้
พอแล้ว
สวยน่ารักครับ ว้าย ยังมีแถมท้ายตอนตาสอเมาอยู่ครับ
พอแล้ว
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ว้าย หลานน้อยเก่งคักครับผม